ในพระวจนะของพระเจ้าที่กล่าวหนุนใจคริสเตียนนั้น ได้มีการกล่าวถึงการที่คริสเตียน ต้องดำเนินชีวิต ให้เป็นเหมือนกับเกลือและแสงสว่าง เพื่อเป็นพรต่อคนในโลกใบนี้ เกลือและแสงสว่างเป็นสิ่งธรรมดาธรรมดาที่เราพบเจอได้ในแต่ละวัน เหตุไฉน พระเจ้าจึงให้เราทำตัวอย่างของธรรมดาธรรมดาเช่นนี้ วันนี้เรามีคำตอบครับ คุณรู้หรือเปล่า ว่าในสมัยโบราณ เกลือ ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง ในสมัยอยุธยา เกลือมีความสำคัญขนาดที่มีการตราไว้ว่า ห้ามส่งขายต่างประเทศ เพราะเป็นยุทธปัจจัยสำคัญ เช่นเดียวกับข้าวและปลา คุณสมบัติที่ไม่ธรรมดานั้น ซ่อนอยู่ภายใต้หน้าตาธรรมดาธรรมดาของเกลือ เกลือ สามารถถนอมรักษาสภาพของเนื้อหรืออาหารไม่ให้เน่าเสีย ทำให้เราสามารถเก็บรักษาอาหารไว้ได้นาน และยังใช้ประโยชน์ได้อีกหลากหลาย เช่น ใช้ในการผลิตกระดาษ ใช้ในหมึกพิมพ์ผ้า ในอุตสาหกรรมเท็กไทล์ ใช้ในอุตสาหกรรมผลิตสบู่และผงซักฟอก ใช้เป็นวัตถุดิบ ในการผลิตคลอรีน PVC และยาฆ่าแมลง และอื่นๆ อีกมากมาย สำหรับแสงสว่างนั้นก็ยิ่งเป็นสิ่งสำคัญ เพราะหากไร้ซึ่งแสงสว่าง จะทำให้ไม่สามารถดำรงชีวิตได้เลย เพราะการสร้างสารอาหารในพืชก็ดี หรือการสร้างออกซิเจนก็ดี ล้วนเกิดจากการสังเคราะห์ด้วยแสง คุณรู้หรือไม่ว่า แสงสว่างเล็กๆจากก้านไม้ขีดไฟ ยังส่องสว่างไกลถึง 16 กิโลเมตรเลยทีเดียว แสงสว่าง ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ แสงสว่างนั้น ขับไล่ความหวาดกลัวในยามมืดมิด ทำให้เราแยกแยะสิ่งต่างๆได้ ช่วยให้การดำเนินชีวิตของเรา เป็นปกติสุข พี่น้องที่รักครับ ชีวิตคริสเตียนของเรานั้นมีสิ่งดีงามอันมีคุณค่า เหมือนกับเกลือและแสงสว่าง ซึ่งจำเป็นต่อโลกใบนี้ ที่แสนมืดมิด และเริ่มเน่าเสีย เกลือที่หมดความเค็ม และแสงที่ส่องสว่างไม่ได้ ก็คงเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ความดีงามของพระเจ้าคือสิ่งจำเป็นที่ทำให้โลกสว่างไสวและสวยงาม พี่น้องที่รักทุกท่าน บัดนี้ความรักและความดีงามของพระเจ้า อยู่ในตัวท่านแล้ว พร้อมหรือยัง กับการทำให้โลกน่าอยู่ พร้อมหรือยัง กับการเป็นเกลือ และแสงสว่าง